สำหรับข่าวของดังวานลัมและ เอส ซี จี เมืองทอง นับว่าเป็นข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในวงการฟุตบอลไทย ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ ซึ่งในที่สุดเมื่อเช้าวันนี้ ดังวานลัม ผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนาม ก็ได้เซ็นสัญญาร่วมทัพเซเรโซโอซาก้า สโมสรชั้นแนวหน้าจากประเทศญี่ปุ่นสมใจสักที เมื่อเซเรโซโอซาก้าออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาได้เซ็นสัญญาคว้าตัวดังวานลัมเข้าร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนักเตะจะเดินทางมาตรวจร่างกายและเปิดตัวกันในเร็ววันนี้ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เพราะในตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นนั้นปิดประเทศจากสถานการณ์โควิด และจะกลับมาเปิดให้เดินทางเข้าประเทศได้อีกทีในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ซึ่งการเซ็นสัญญาในครั้งนี้ทั้งหมดคงต้องยกเครดิตและความหัวหมอให้กับเอเย่นตัวแสบอย่างอังเดกูชิน ที่เล่นลิ้นซะทางผู้บริหารของ เอส ซี จี เมืองทองหัวทิ่มหัวตำไปตามๆกัน และแน่นอนว่าดีลนี้น่าจะเป็นดีลสุดท้ายของอังเดกูชินในวงการฟุตบอลไทยเช่นกัน เพราะจากความเจ้าเล่ห์และความปิ้นป้อนที่เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนในวงการฟุตบอลไทยในครั้งนี้ น่าจะทำให้เขาหมดอนาคตและทำงานต่อไปในวงการฟุตบอลไทยบ้านเราได้ลำบากซะแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ ซึ่งก่อนหน้าที่เซเรโซโอซาก้าจะประกาศเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับดังวานลัมแค่วันเดียว ทางอังเดกูชินนั้นได้ออกมาพูดเยาะเย้ยทางสโมสร เอส ซี จี เมืองทองไว้ว่า คุณต้องรอดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร ผมว่ามันตลกมากที่ได้ยินว่าทาง เอส ซี จี เมืองทองยื่นฟ้องต่อฟีฟ่า พวกเขาพยายามปลดอาวุธคู่แข่งในการชกครั้งนี้ แต่โอกาสที่พวกเขาจะชนะมีเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เมืองทองทำผิดพลาดและพวกเขาต้องรู้ว่ามันใกล้จบแล้ว รออีกไม่เกิน สอง วันเท่านั้น ผมทำงานร่วมกับนักกฎหมายที่ดีที่สุดในยุโรป ผมเองก็เข้าใจกฎหมายเป็นอย่างดี มองไปที่ดังวานลัม ตอนนี้เขามีความสุขดีและยังฝึกซ้อมตามปกติ หลังจากผมและดังวานลัมปรับตัวเข้ากับประเทศญี่ปุ่นได้ ผมจะมาบอกข้อมูลให้มากกว่านี้ ซึ่งหลังจากที่ดังวานลัมเซ็นสัญญาร่วมทัพเซเรโซโอซาก้าเมื่อเช้าวันนี้ เอเย่นผีเจาะปากมาพูดอย่างอังเดกูชิน ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เยาะเย้ยสโมสรเมืองทองเป็นรอบที่สอง แต่ในครั้งนี้มีการแถมด้วยการแซะกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยอีกด้วย โดยอังเดกูชินให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ โก ดอท คอม ว่า แน่นอนตอนนี้ดังวานลัมคงยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง เพราะทีมเริ่มฝึกซ้อมกันไปแล้ว ฤดูกาลจะเริ่มในเดือนกุมภาพันธ์ ผมมั่นใจว่าเขาจะได้ลงเล่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของฤดูกาลนี้ และมั่นใจว่าจะได้ลงเล่นมากกว่ากวินอย่างแน่นอน เซเรโซ่ โอซาก้า ลงแข่ง สี่ รายการ ผมมั่นใจว่าดังวานลัมมีโอกาสลงสนามมากมาย มันตอบยากนะว่าเขาจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นวันไหน เพราะทางญี่ปุ่นปิดประเทศจนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ตอนนี้เขาฝึกซ้อมอย่างหนัก เขาไม่อยากคิดเรื่องสื่อ เพราะมันมีแต่เรื่องไม่จริง เมืองทองก็พูดไม่ดีเกี่ยวกับดังวานลัมด้วย และคนไทยคิดว่าเขาไม่เป็นมืออาชีพ แต่ความจริงคือเขาเป็นมืออาชีพมากที่สุด ซึ่งเมืองทองรู้ดี เขามีความฝันและไปเพื่อความฝัน เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในอาเซียน และผมหวังว่าเขาจะได้รางวัลนี้อีกครั้งในปีนี้ และถ้าเรามาลองคิดวิเคราะห์กันดูให้ดี เซเรโซโอซาก้า เป็นสโมสรชั้นนำของเจลีกประเทศญี่ปุ่น ลีกซึ่งมีความเป็นมืออาชีพมากที่สุดระดับต้นๆของทวีปเอเชีย พวกเขานั้นเป็นสโมสรที่มีความเป็นมืออาชีพ และมีประสบการณ์สูงในตลาดซื้อขายนักเตะ ซึ่งคงไม่ยอมเสี่ยงเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีความผิดติดตัวแน่นอน นอกจากว่าพวกเขามั่นใจว่านักเตะคนนี้สามารถเซ็นสัญญาได้ และมีหลักฐานสำคัญที่ยืนยันความมั่นใจที่พวกเขาได้รับมา และตอนนี้เราสามารถพูดได้ว่า อังเดร กรูชิน ปล่อยหมัดเด็ดใส่ทางผู้บริหารเมืองทองซะลงไปน็อกนับแปดเข้าไปแล้ว ซึ่งทางผู้บริหารเมืองทองจะงัดหลักฐานเด็ดมาสู้ได้หรือไม่ และจะพลิกสถานการณ์ได้ไหม คงต้องรอให้เวลาเป็นคำตอบ และมันน่าจะต้องใช้เวลายาวนานนับปีเลยทีเดียว สวัสดีครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ